สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ออกไปลุยงานคือเก่า
ยังไงก็ต้องหาทางขี่จนได้นะท่าน สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวเลยพี่น้องเลย วาดนี่เติมน้ำมันหาสิบบาทเมื่อเดียว
เอามาคุณนี่กะละมังกะลังขวาโจร
อืมโตอยู่ในเลยนี่
โจ กันเถอะมันเมือก
เดินทางท่านดูเหมือนสายนะเพราะว่ามัน แดดออกทุกท่านเลย วิ่งเร็วไม่ได้เดี๋ยวประเดกแตกนะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คนบ้าเห็ดเอากระปุกประเดกมา ให้พ่อนิดก่อน
ให้พนิดให้แม่ฝ้าย
ให้พ่อนิดแล้วก็ให้เพื่อนบ้านของพ่อนิดนะครับ
แม่เจ้าฝากให้
แม่ฝากมาให้ดูท่าน แม่บอกว่าฝากเอาไปให้พ่อนิดหน่อยปลาร้าปลาร้านัวนะครับ
ค่ะ
เอ่อปลาร้านัว ปลาร้าที่ทำ อันกับข้าวให้กินอร่อยๆทุกวันนั่นแหละ แต่ตอนเที่ยงเนี่ยจะตำส้มตำตำแตงตำอะไรตลอดทุกวันนะ เออเพิ่นชมว่าอร่อยก็เลยเอาไปฝากซะหน่อย
สองคนตายายเกี่ยวข้าว ได้ไหม
โดนโทรศัพท์อันมักวิว
พอใจเพียรจะน่าเบียดจะน่าจะมี มัดข้าวเกี่ยวข้าว
สองตายายเกี่ยวข้าวอยู่
ข้าวมันมาริงมาร้อง สองตายาย ไม่รู้จักเหนื่อยแล้ว
เกี่ยวข้าวสองตายายจะได้แข็งแรง อืม นอนอยู่ซื่อเดี๋ยวเจ็บนั่นเจ็บนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยได้เกี่ยวข้าวทำนาใครแน่ อย่าบอกนะตอนไปนี่ได้ปลา มาหรือเปล่าไม่เนาะ ดูปลาไปไปด้วยนะท่าน ขาไปเพื่อมีปลา เฮ้ย ลั่นเลย
นะ
กับดักปลาทำงานหนึ่งตัวทุกท่าน ถอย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 
ตาสุดหมานตัวใหญ่หรือเปล่า
เมื่อเช้ามันไม่มีนะเมื่อเช้านี่ ดักปลาทำงานทุกท่านหนึ่งตัว เวลาไปทำงานมันมักจะหมานนะทุกท่าน แต่ว่าดูแล้วเหมือนจะ
คนเอาได้เหรอ
หลังมันไม่เปียกนี่นะ ถ้าปลาเข้าหลังจะเปียกนะทุกท่าน เอาหมานปลาดุกตัวใหญ่ ถ้าหมานปลาดุกจะให้สองตายาย
ต้องมีแต่กลอกี่ตัว
โอ้โหปลา
ปลาอะไร
ปลาซ่อน
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวเท่า ตัวเท่านี้ นี่
ไหนอะ
ปล่อยมันเนาะ
อืม
ตัวเล็กเกิน
เดี๋ยวตอนเย็นมันก็เข้าอีก
อย่าบอกนะปล่อยไปเข้าไปอีก ไปปล่อยแล้วไปเติบโต เออเออน้ำอยู่โน่นไป เออไปโชคดี
อ๋อทำไมไม่เอานั่นจะกลังเอาไว้อ่ะ
ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนทุกท่าน ไป ปล่อยปลาไปแล้ว คราวนี้ปล่อยปลาแล้ว น่าจะโชคหมานอยู่เรา เออ ไม่ขออะไรมากขอให้ แบตรถอย่าเพิ่งเสียภายใน สองสามวันนี้ ขี่ให้มันถึง
เอามามาไอ้พวกอิดแบตสำรองอะดึงเอาแต่มา
สิ้นเดือนก่อน แบตสำรองอยู่ในรถ
นะ
เพราะอะไรผมถึงบอกให้เสียสิ้นเดือน เงินเดือนออกจะได้ซื้อแบตใหม่ยกชุดเลย จะได้จบๆไป
เอาเรือไว้กินด้วยนะไม่ใช่ซื้อแบตหมดนะ
ทางลาซาด้า พันซองถึงออดเลย
กระโร
แบต สาม เค แบตเตอรี่ ลูกทำไมอ่ะ
ฮะ
เออ สารถพูดอะไรเงี้ย
เกินแล้วรักเนี่ยให้ดวม
อะไรสองพันนะเนาะ
สองพันห้าได้
ปีงนะเนาะ ทางลาซาด้า พันซองซึ่งรวมส่งเยอะ
นั่นก็อะไรของปลอมอ่ะ
ได้ของเท่กันรับประกันหนึ่งปี
ฮะ
เออ
ในในมือซองก็ยังบุพันพันซองของไฮเทิร์นเด เขาโอนบาร้อยแบตไฮอ่ะ
พี่ระเบิดเพลงนะ
อืม
ลาซาด้าทึกไม่พลาด
ร้านร้านที่ให้เปิดที่สกลคือห้าร้อยมือซองอ่ะ ไอ้มูโลนะ
เออก็ไปกี่บาทวะแบบรถ
ไอ้จอดแม่งไว้อีกกระเทนนะจะเมียงกระเทนได้เติมดิ
นี่อีสมองสักเลย น่าจะเบิร์น
ฮะ
อีบุสมองอี มุตกี้เดี๋ยวมันมี
มาดัง
แม่จะร้านนาร้านไม่เพลงแท้ไป ก็เลยมุดโลน ก็เลยโอ้อันบาบุญเพลงเขาเหมาะนี่หว่า
นี่ตัวให้ไปด้วยนะกระเทนนะ
มีอะไร
มีนะ ประปลองดงอันนี้มีเอิญ
มาทำโจ๊กเกีย
เราอย่าเราโจรูโจเหรอจอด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 
แกนี้อยู่
โอ้ยเอากระถินก่อน บายถือกล้องให้หน่อยดิ
จอดเอากระถินริมทางกันทุกท่านเลย อ้าวจีจี้ เฮ้ ไปเลย เฮ้ สิ อืมจบเลยทีนี้หมาตามอีก
สองตัวเหรอ
ตัวเดียว ปาโท สิ เจเจไปเลย อืม เจเจ ไปไป ปาโท หมาตาม
ตอนไหนตามไม่เห็นรู้
เฮ้ยเจ้ารีบเก็บมันจะได้ไปเดี๋ยวมันตามนะ
ตายอย่างนะ
ทุกท่านฝากไว้เท่านี้นะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย